คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปชม 13 เขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่ส่งผลต่อประเทศไทยครับ เขตกำเนิดแผ่นดินไหวหมายถึงพื้นที่ที่มีพฤติกรรมหรือกิจกรรมทางธรณีแปรสันฐานเหมือนๆกัน มีนิสัยการเกิดแผ่นดินไหวทั้งเรื่องขนาดและความถี่คล้ายๆกัน สำหรับประเทศไทยนักแผ่นดินไหววิทยาท่านแรกที่แบ่งเขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเอาไว้ คืออาจารย์ปริญญานุตาลัยและคณะ โดยอาศัยข้อมูลโครงสร้างทางธรณีแปรสันฐาน ข้อมูลธรณีวิทยา และข้อมูลสถิติการเกิดแผ่นดินไหวในอดีต อาจารย์ปริญญาแบ่งเขตกำเนิดแผ่นดินไหวออกเป็น 12 เขตหรือโซน และตั้งชื่อให้ไว้อย่างสมเกียรติ แต่เนื่องจากข้อมูลที่จำกัดในเวลานั้น ภาคใต้ของไทยดูเหมือนจะเงียบสงบ อาจารย์ปริญญาจึงยังไม่จัดให้ภาคใต้เป็นเขตกำเนิดแผ่นดินไหว ด้วยนิสัยแผ่นดินไหวที่เริ่มโผล่ให้เห็นมากขึ้น อาจารย์ปัญญาจารุสิริและคณะจึงปรับปรุงและนำเสนอเขตกำเนิดแผ่นดินไหวขึ้นใหม่ โดยเติมภาคใต้ของไทยให้เป็นหนึ่งในเขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่น่าจับตา และแยกย่อยพื้นที่อื่นๆจากอาจารย์ปริญญาให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ต่อมาเมื่อรวบรวมหลักฐานได้มากพอ ไพลอบลี่และคณะจึงกระชับพื้นที่เขตกำเนิดแผ่นดินไหวให้แน่นขึ้น และขยายพื้นที่ออกไปให้ครอบคลุมรัศมี 300 กิโลเมตรจากประเทศไทย เพราะปัจจุบันเราเชื่อกันว่าระยะห่างขนาดนี้คือระยะไม่ปลอดภัย ถ้ามีแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวอยู่ ส่วนชื่อเสียงเรียงนามและรายละเอียดในแต่ละเขตกำเนิดแผ่นดินไหวได้คัดลอกมาบางส่วนและสรุปไว้ในตารางหนึ่ง และจากข้อมูลแผ่นดินไหวที่ตรวจวัดได้ด้วยเครื่องมือวัด ไพลอบลี่และชูวองได้นำมาคำนวณในเชิงสถิติตามวิธีที่ฝรั่งเขาใช้กันในพื้นที่ต่างๆของโลก ผลที่ได้พบว่าเมืองไทยไม่ได้ห่างไกลจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวมากนัก ตารางหนึ่งแสดงให้เห็นว่าในอีก 50 ปีข้างหน้า ถ้าจะเกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.2 ในแถบเขตมุดตัวของเปลือกโลกสุมาตรา และอันดามันตามโซน A และ B ในตารางก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะถ้านิสัยการเกิดของแผ่นดินไหวในบริเวณนี้ไม่เปลี่ยนแปลง โอกาสเกิดก็เป็นไปได้ เพียงแต่รอเวลาในการสะสมพลังงานก็เท่านั้น ส่วนภาคตะวันตกของไทยตามตารางคือโซน G ก็มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ได้ในอีก 5 ปีข้างหน้า หรือจะเป็นภาคเหนือโซน J ซึ่งจัดไว้ให้เป็นกลุ่มนิสัยเดียวกันกับกลุ่มรอยเลื่อนเดียนเบียนฟูในเวียดนาม ก็มีโอกาสเกิด 6.3 เท่าๆกันกับภาคตะวันตก เริ่มกันที่ 1 เขต A ขอบการชนกัน ในพื้นที่บ้านเราขอบการชนกันที่เด่นชัดที่สุด และอาจจะส่งผลต่อประเทศไทย คือเขตมุดตัวของเปลือกโลกสุมาตราและอันดามัน ซึ่งมีความยาวประมาณ 1,145 กิโลเมตร วางตัวในแนวเหนือและใต้พาดผ่านทางตะวันตกของประเทศพม่า หมู่เกาะนิโคบาในทะเลอันดามัน ต่อเนื่องลงไปถึงตอนใต้ของเกาะสุมาตรา ธรณีแปรสันฐานของเขตมุดตัวสุมาตราและอันดามัน เกิดจากแผ่นเปลือกโลกอินเดียออสเตรเลีย เคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 5.5 ถึง 7.0 เซนติเมตรต่อปี เข้าชนแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่จำนวนมากในช่วงเวลา 35 ปีที่ผ่านมา คือคศ 1980 ถึง 2015 เช่นแผ่นดินไหวขนาด 9.1 เมื่อวันที่ 26 เดือนธันวาคม คศ 2004 รวมทั้งแผ่นดินไหวขนาดมากกว่าหรือเท่ากับ 7.0 จำนวน 9 เหตุการณ์ ซึ่งจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์บ่งชี้ว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่จากเขตมุดตัวนี้ และมีการเลื่อนตัวในแนวดิ่งของแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเล อาจเกิดสึนามิและส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียน รวมถึงประเทศไทย ถัดมาเขตที่ 2 เขต B ส่วนการมุดตัว เพื่อที่จะประเมินรูปร่างและการวางตัวของเขตมุดตัวของเปลือกโลก คารุสิริและไพลอปลี่ได้สร้างแบบจำลองการกระจายตัวของแผ่นดินไหวในรูปแบบของภาคตัดขวาง โดยพิจารณาตามแนวการวางตัว 6 แนว พาดผ่านเขตมุดตัวของเปลือกโลกต่างๆ ในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งผลการศึกษาเขตมุดตัวของเปลือกโลกสุมาตราและอันดามัน แสดงในภาคตัดขวางที่ 1-2 ภาคตัดขวางที่ 1 ตัดขวางเขตมุดตัวของเปลือกโลกสุมาตราและอันดามัน บริเวณหมู่เกาะนิโคบา แสดงลักษณะการมุดตัวของเปลือกโลกไปทางตะวันออก โดยเริ่มมุดตัวในช่วงกิโลเมตรที่ 300 ของภาคตัดขวาง ทำมุมการมุดตัวประมาณ 45 องศา และมุดลงไปถึงความลึก 180 กิโลเมตร ใต้พื้นโลกบริเวณกิโลเมตรที่ 500 ภาคตัดขวางที่ 2 ตัดขวางเขตมุดตัวของเปลือกโลกสุมาตราและอันดามัน บริเวณตอนเหนือของเกาะสุมาตรา โดยแสดงการมุดตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงกิโลเมตรที่ 450 ของภาคตัดขวาง และมุดลงไปถึงความลึก 250 กิโลเมตร ใต้พื้นโลก โดยทำมุมการมุดตัวประมาณ 30 องศา ซึ่งมีความชันของการมุดตัวต่ำกว่าเขตมุดตัวของเปลือกโลกในพื้นที่ข้างเคียง จากภาคตัดขวางแสดงให้เห็นการมีอยู่จริงของแผ่นเปลือกโลกส่วนที่มุดตัวลงไป และเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหว ซึ่งจากสถิติการเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมา พบว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้คือแผ่นดินไหวขนาด 6.7 ที่เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2537 ประกอบกับแผ่นดินไหวส่วนใหญ่เป็นแผ่นดินไหวระดับลึก จึงทำให้เขตกำเนิดแผ่นดินไหวนี้ไม่สร้างภัยพิบัติมากนักกับประเทศไทย ถัดมา 3 เขต C รอยเลื่อนสกาย ในบรรดารอยเลื่อนแผ่นดินไหวที่คนไทยรู้จักกัน รอยเลื่อนสกายถือเป็นหนึ่งในรอยเลื่อนมีพลังที่สำคัญอันดับต้นๆในอาเซียนบ้านเรา ซึ่งจากการแปลความหมายภาพถ่ายดาวเทียม สันติภัยหลบลี้และสันทวัฒน์สุขรังสี ประเมินว่ารอยเลื่อนสกายมีความยาวประมาณ 1,200 กิโลเมตร วางตัวอยู่ในแนวเหนือใต้ผ่ากลางอกประเทศพม่า และพาดผ่านแทบทุกเมืองที่สำคัญ เริ่มจากเมืองมิจินา มันทะเล ตองยี เนปิดอร์ พะโค ย่างกุ้ง และยังลากยาวต่อลงไปในทะเลอันดามัน ก็เพราะรอยเลื่อนสกายยังคงเลื่อนตัวอยู่ในปัจจุบันทำให้ตลอดแนวรอยเลื่อนยังมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลแผ่นดินไหวที่ตรวจวัดได้จากเครื่องมือตรวจวัดในช่วงปีพ.ศ. 2507 ถึงพ.ศ. 2555 รวม 48 ปี พบว่าเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาด 2.9 ถึง 7.3 อย่างน้อย 280 ครั้ง และถ้าสืบย้อนกลับไปถึงบันทึกประวัติศาสตร์ ก็ยิ่งชัดเจนว่ารอยเลื่อนสกายเคยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในระดับที่สร้างความเสียหายหลายต่อหลายครั้ง โดยแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ และมีการตรวจวัดและบันทึกได้จากเครื่องมือตรวจวัด คือแผ่นดินไหวขนาด 7.3 ที่เกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2546 ดังนั้นรอยเลื่อนสกายจึงเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยควรจับตามองและเฝ้าระวัง ถัดมา 4 เขตดี แอ่งตะกอนอันดามัน ในทางธรณีแปรสันฐาน แอ่งตะกอนอันดามันเกิดจากการเลื่อนตัวเหลื่อมกันด้วยอัตราการเลื่อนตัวที่ไม่เท่ากันของรอยเลื่อนสกายทางตอนเหนือ และรอยเลื่อนสุมาตราทางตอนใต้ทำให้บริเวณตรงกลางรอยต่อของรอยเลื่อนทั้งสองนี้เกิดแรงดึงภายในแผ่นเปลือกโลกทำให้พื้นที่แยกตัวออกจากกันกลายเป็นแอ่งตะกอนอันดามัน สภาพภูมิประเทศใต้น้ำเป็นแอ่งตะกอนที่เกิดคล้ายกับกระบวนการเกิดภูเขารอยเลื่อน ซึ่งเป็นภูเขาที่เกิดจากแรงดึงทางธรณีแปรสันฐานทำให้พื้นทวีปถูกยืดออกจากกันและแตกเป็นท่อนๆและมีการยุบตัวลงอย่างเป็นระบบเกิดภูมิลักษณ์ทางธรณีวิทยาแบบร่องขนาบรอยเลื่อนและเขาขนาบรอยเลื่อนหรือในทางภูมิศาสตร์นั้นกลายเป็นแอ่งราบและเทือกเขาสลับกันไปถึงแม้จะเป็นเขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่มีลักษณะโดยภาพรวมเป็นรอยเลื่อนปกติแต่ด้วยความที่ใกล้ขอบแผ่นเปลือกโลกและมีรอยเลื่อนในแนวระดับร่วมด้วยทำให้จากสถิติที่ผ่านมาแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้คือแผ่นดินไหวขนาด 7.4 ที่เกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ.
2531 นั่นจึงทำให้เขตกำเนิดแผ่นดินไหวแอ่งตะกอนสุมาตราเป็นหนึ่งในเขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่น่าจับตาของไทย ถัดมา 5 เขต E รอยเลื่อนสุมาตรา ถือเป็นหนึ่งรอยเลื่อนที่สำคัญของภูมิภาค เพราะด้วยภูมิประเทศบ่งชี้รอยเลื่อนที่คมชัดและมีความยาวมากทำให้รอยเลื่อนสุมาตราเป็นรอยเลื่อนที่น่ากลัวในทางธรณีแปรสันฐาน รอยเลื่อนสุมาตราวางตัวในแนวตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ผ่ากลางเกาะสุมาตรา พฤติกรรมการเรียงตัวเป็นแบบรอยเลื่อนในแนวระดับที่มีภูมิประเทศคมชัดบ่งชี้เป็นนัยยะว่ามีอัตราการเลื่อนตัวสูงจึงเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวที่สำคัญของอินโดนีเซียและอาจส่งผลด้านแรงสั่นสะเทือนมาถึงภาคใต้ของไทยหากแผ่นดินไหวใหญ่พอซึ่งสถิติที่ผ่านมาพบว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้คือแผ่นดินไหวขนาด 7.6 ที่เกิดเมื่อวันที่ 6 กันยายน ปีพ.ศ. 2531 ถัดมาเขต 6 เขต F แสนหวีนานติง แสนหวีนานติงเป็นรอยเลื่อนในแนวระดับที่วางตัวในแนวตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศพม่าถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลจากภาคเหนือของไทยแต่ด้วยความคมชัดของภูมิประเทศและสถิติการเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมารอยเลื่อนแสนหวีนานติงจึงควรนำมาพิจารณาเป็นเขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่อาจส่งผลกระทบต่อไทยโดยแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้คือแผ่นดินไหวขนาด 8.1 ที่เกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2531 ซึ่งถือว่าเป็นรอยเลื่อนที่สามารถสร้างแผ่นดินไหวได้ใหญ่น่ากลัวเลยทีเดียว ถัดมาเขตที่ 7 เขต G ภาคตะวันตกของไทย ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสูงสลับแอ่งทำให้บริเวณชายแดนภาคตะวันตกของประเทศไทยและพม่าจึงมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่จำนวนมากในพื้นที่แต่จากการแปลความหมายภาพถ่ายดาวเทียมรวมทั้งการสำรวจธรณีวิทยาแผ่นดินไหวบ่งชี้ว่ามีรอยเลื่อนมีพลังกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเช่นรอยเลื่อนพานหลวงรอยเลื่อนผาปูนในประเทศพม่ารอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากรอยเลื่อนเมยตองยีรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และรอยเลื่อนเจดีย์3องค์ในประเทศไทยเป็นต้นแผ่นดินไหวครั้งสำคัญที่เคยเกิดขึ้นในเขตนี้ได้แก่แผ่นดินไหวขนาด 5.9 เมื่อวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ. 1975 จากรอยเลื่อนเมยตองยีบริเวณใกล้เขื่อนภูมิพลและเมื่อวันที่ 22 เดือนเมษายน ปีค.ศ. 1983 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.6 บริเวณใกล้เขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งเกิดจากรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวสร้างความรุนแรงแผ่กระจายไปทั่วภาคตะวันตกและภาคกลางของประเทศไทย ถัดมาเขต 8 เขต H ภาคใต้ของไทย จากผลสำรวจและศึกษาด้านธรณีวิทยาแผ่นดินไหวที่ผ่านมา กลุ่มรอยเลื่อนระนองคลองมะรุ่ย วางตัวในทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ พาดผ่านหลายจังหวัดในภาคใต้ของประเทศไทย อย่างไรก็ตามนักวิชาการหลายกลุ่มก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นรอยเลื่อนมีพลังที่สามารถสร้างแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ได้ ทั้งนี้เนื่องจากข้อมูลแผ่นดินไหวที่ตรวจวัดได้ พบเพียงแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงปานกลาง 2.0 ถึง 4.0 และเกิดไม่บ่อยนักในกลุ่มรอยเลื่อนนี้ มีเพียงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดในอ่าวไทย นอกชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม คศ 2006 ที่มีขนาด 4.9 ซึ่งถือว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดของรอยเลื่อนระนองที่ตรวจวัดได้ โดยผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวทำให้พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพร ได้รับความรุนแรงแผ่นดินไหวระดับ 2-4 ตามมาตราเมอร์เคอรี่แปลง ถัดมาเขต 9 เขต I จิงหง เมงซิง เป็นรอยเลื่อนในแนวระดับที่วางตัวในแนวตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ อยู่ทางตอนใต้ของเขต F แสนหวีนานติง ซึ่งรอยเลื่อนในกลุ่มนี้สามารถสร้างแผ่นดินไหวในระดับที่เป็นภัยพิบัติได้ จะเห็นได้จากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ คือแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ที่เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 และนอกจากนี้ยังเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อีกหลายครั้ง ดังแสดงในภาพ ซึ่งด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ใกล้ภาคเหนือของไทย เขตกำเนิดแผ่นดินไหวนี้จึงน่ากลัว โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ถัดมาเขตที่ 10 เขต J เดียนเบียนฟู ถือเป็นรอยเลื่อนหรือเขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่สำคัญในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือของประเทศไทยและลาว การวางตัวของรอยเลื่อนเดียนเบียนฟู วางตัวอยู่ในแนวตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ พาดผ่านเวียดนามตอนเหนือ ลาวตอนเหนือ และเข้ามาในประเทศไทยในแถบจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในประเทศไทยเรียกว่ารอยเลื่อนน้ำปาด หรือรอยเลื่อนอุตรดิตถ์ โดยมีพฤติกรรมการเลื่อนตัวเป็นแบบเลื่อนในแนวราบ และมักก่อให้เกิดแผ่นดินไหวในระดับตื้น อีกความสำคัญของรอยเลื่อนนี้ก็คือ เป็นรอยเลื่อนที่พาดผ่านเขื่อนขนาดใหญ่จำนวนมากที่กั้นในแม่น้ำโขงในแถบประเทศลาว ดังนั้นในการประเมินภัยพิบัติแผ่นดินไหวกับเขื่อนสำคัญรอยเลื่อนตัวนี้จึงมีความเกี่ยวข้องอยู่เป็นประจำ โดยจากการรวบรวมสถิติข้อมูลแผ่นดินไหวพบว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ คือแผ่นดินไหวขนาด 6.6 ที่เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ.
15 ถัดมาเขต 11 เขต K แม่น้ำดา แม่น้ำมา เป็นกลุ่มรอยเลื่อนทางตอนเหนือของเวียดนาม ติดกับชายแดนประเทศลาว มีแนวการวางตัวในแนวตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในทางธรณีแปรสันฐาน เป็นรอยเลื่อนที่เลื่อนตัวในแนวราบ และด้วยที่ตั้งที่อยู่ในพื้นที่ราบเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้รอยเลื่อนนี้เป็นรอยเลื่อนที่อาจส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวเวียดนาม อย่างไรก็ตามหากพิจารณาในรัศมี 300 กิโลเมตร จากประเทศไทย พบว่ารอยเลื่อนแม่น้ำดาและแม่น้ำมาอยู่ในรัศมีทำการที่อาจส่งแรงสั่นสะเทือนต่อประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตอนเหนือของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ คือแผ่นดินไหวขนาด 7.4 ที่เกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2524 ถัดมาเขตที่ 12 เขต L รอยเลื่อนเซียนฉุย ผลจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียทำให้เกิดที่ราบสูงทิเบต และเกิดการบดขยี้ของพื้นที่ทำให้เกิดแนวรอยเลื่อนมากมาย โดยเฉพาะปลายทางตะวันออกของที่ราบสูงทิเบต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรอยเลื่อนเซียนฉุย ที่ทอดตัวลงมาทางตอนใต้อยู่ในรัศมี 300 กิโลเมตรจากประเทศไทย จึงกำหนดให้เป็นหนึ่งในเขตแผ่นดินไหวที่อาจส่งผลต่อประเทศ จากสถิติที่ผ่านมาพบว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ คือแผ่นดินไหวขนาด 7.5 ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539 ด้วยขนาดแผ่นดินไหวที่ใหญ่พอสมควร จึงประเมินว่ามีโอกาสสร้างแรงสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทย โดยเฉพาะภาคเหนือ และสุดท้าย 13 เขต M รอยเลื่อนแม่น้ำแดง ถือเป็นรอยเลื่อนที่มีขนาดยาวที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นรอยเลื่อนที่มีภูมิประเทศบ่งชี้รอยเลื่อนคมชัดที่สุดในอันดับต้นๆในแถบนี้ ในทางภูมิศาสตร์ รอยเลื่อนแม่น้ำแดงวางตัวในแนวตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้ พาดผ่านจากจีนตอนใต้ลงสู่ประเทศเวียดนาม โดยมีพฤติกรรมการเลื่อนตัวเป็นแบบเลื่อนในแนวราบ ถึงแม้จะมีความยาวจนน่ากลัว แต่ด้วยความที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นเปลือกโลกทำให้รอยเลื่อนแม่น้ำแดงมักไม่ค่อยก่อให้เกิดแผ่นดินไหวบ่อยนัก แต่จากสถิติที่บันทึกไว้พบว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ คือแผ่นดินไหวขนาด 7.4 ที่เกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 2513 จึงประเมินว่ารอยเลื่อนแม่น้ำแดง เป็นรอยเลื่อนที่เกิดแผ่นดินไหวไม่บ่อย แต่สามารถเกิดแผ่นดินไหวในระดับรุนแรง และเป็นภัยพิบัติต่อพื้นที่โดยรอบได้เช่นกัน ทั้งหมดคือ 13 เขตกำเนิดแผ่นดินไหวที่ส่งผลต่อประเทศไทยครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ midearth.org อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ